ใช่ไหมครับอ่าประเมินลองเรียกแล้วเปิดทางเดินหายใจครับพี่เป็นไงบ้างครับผมกู้ภัยอยุธยานะครับ อ่าอย่าไปยกคอเขานะให้กดหน้าผากเชยคาง กดหน้าผากเชยคาง อ่านั่งให้ธรรมะทแมงท่าไหนก็ได้ที่เราสบายที่สุด นะครับกดหน้าผากเชยคางนะครับคนที่สองเช็คครับ ครับเช็คตั้งแต่หัวไหล่ลงไป ไหปลาร้าอ่าดีครับอย่างนั้นแหละครับซี่โครงครับผม อ่าเปิดเสื้อดูครับช่องท้องกดช่องท้องใช้สองนิ้วขวาครับผมกดสิบสองนาฬิกาครับสามนาฬิกาหกนาฬิกาเก้านาฬิกา
โจ้ยี่สิบ
อ่าเช็คสะโพกครับ อ่าขาเช็คไล่อ่าเพื่อนคนที่สามเช็คไล่ลงไปฮะคนที่สี่เตรียมบอร์ด
โจ้ยี่สิบแล้วนะ
ครับ โอเคนะครับไม่มีกระดูกมีปัญหาอะไรนะเตรียมพลิกนะครับ เอสสั่งครับเตรียมพลิกครับ ท่านั่งครับคนนี้นั่งผิดฮะ นั่งจับมืออ่ามือมือมือ มือไขว้กันครับไขว้กัน
จับเวลามั้งเนี่ย
สามแล้วยี่สิบแล้ว
อ่าแล้วเข้าไปล็อกครับล้วงเข้าไปนะไม่จับนะ
เพราะไอ้ไอ้สถานการณ์มันไวไงแป๊บเดียวมันมันเสร็จไงตรงนั้น
สั่งครับ เตรียมอ่าเฮดเฮดจับผิดปะ อ่ากดหน้าผากเชยคางอย่าให้คอขยับโอเคดีครับ เตรียมอีกนะครับสั่งครับ อ่าเช็คหลังก่อนครับบอร์ดเข้าที่หลังฮะเช็คหลังก่อนฮะ อ่าเช็คหลังครับ อ่า วางบอร์ดครับ อ่าวางครับหนึ่งสองสาม
ไอ้เหี้ยสุรเชษฐ์อยู่ฐานไหนวะสุรเชษฐ์
จับเวลาจับโทษนะครับล็อก ตามมาสะโพกเหยียบบอร์ดไว้เหยียบบอร์ดไว้ ออกสะโพกนะข้างนี้ข้างนึงข้างซ้ายมาเออปล่อยจับ ขา นี้ ออกออก โอเคเตรียมสไลด์ลงนะครับสั่งสไลด์ครับหนึ่งสองสามสไลด์ลงครับ การสไลด์สไลด์และให้ขยับเข้าด้วยไม่สไลด์อย่างนี้ก็สไลด์ทั้งคืนทั้งวันไม่ไปไหนสไลด์ขึ้นครับหนึ่งสองสาม มันเหมือนยกไปอ่ะสไลด์ลงใหม่ฮะ ไอ้นี่จะมองเขาทำไมล่ะแหงนหน้าขึ้นไปเพื่อนก็กดไอ้นี่ก็ฝืน อ้าวสไลด์ลงครับ สไลด์ขึ้นครับให้เข้าพอดีกลางบอร์ด head
เรียบร้อยไหมนะจ๊ะ
ไหลได้นะอ้าว head อ้าวมือสี่มาอย่าเพิ่งปล่อยมือนะ
โทรศัพท์กระเป๋าตังค์สองใบนะ
จับบอร์ดมือสี่มาเอา head ไป
กระเป๋าตังค์สองใบนะ
เบล head
อยู่ในรถอ่ะ
อย่าปล่อยมือถ้า belt ยังไม่รัดอย่าปล่อยมือ
โจ้อีกห้านาทีได้
ครับ
กินเยอะๆเดี๋ยว